สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับผม คลิปนี้ไพทูรย์พารวยก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมสูตรโบราณ งวดก่อนหลุดนะครับผม งวดวันที่สิบหกไม่แน่นะครับผมงวดก่อนหลุด งวดนี้น่าจะเข้า ก็เลยคำนวณ สามตัวให้ด้วยเลยนะครับงวดนี้นะครับผม ลืมเขียนบนล่าง บนล่างไปเลยนะครับผมจับ คู่สามตัวมีศูนย์สี่สอง ห้าแปดสอง แปดเก้าสอง สามสี่สองนะครับผม ก็สองตัวมี สองแปด สองเก้าสองเจ็ด สามแปดนะครับผม บนล่างเลยนะครับผมก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับผม มีสี่สอง ห้าเจ็ด ห้าสามสามเก้านะครับผม ไพทูรย์พารวยนะครับผม หรือใครมีสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอก็ได้นะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สอง แปดนะครับผม ใครมีสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอช่อง ไพทูรย์พารวยก็เชิญได้นะครับผม แบ่งปันน้ำใจให้ เอฟ ซี นะครับผม ก็แค่แนวทาง แบ่งปันน้ำใจนะครับผม คลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายคอย พิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขออกตัวไหนนะครับผม สูตรนี้งวดนี้มั่นใจนะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับผมงวดนี้นะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้ เอฟ ซี เอาไปทำนายฝันดูเด้อชอบชุดไหนตัวไหน เราทำนายฝันฝันดีก็จัด ฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผมอย่าลงทุน เงินทองหายากนะครับ ทุกวันนี้นะครับผม ของแพงค่าแรงถูกนะครับผม ก็อย่าไปอย่า ลืมไปเลือกตั้งเด้อ วันนี้ก็เริ่มเลือกตั้ง เริ่มเลือกตั้ง ก่อนกำหนดนะครับผม ก็คลิปนี้ ใครที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม คิดปรารถนาสิ่งไหนให้สมใจทุกประการนะครับผม ช่องไพฑูรย์ก็ขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวยทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับผม ก็สวัสดีครับ